สวัสดีครับ ล่าสุดมีข้อมูลสำคัญของ iPhone 12 หลุดออกมาอีกแล้วครับ เริ่มกันที่ภาพการออกแบบกล้องของ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งคาดกันว่าจะเป็นของ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ครับ โดยจะมาพร้อมกับกล้องหลังที่มี สาม กล้อง นั่นคือกล้อง Wide กล้อง Ultra Wide กล้อง Telephoto เหมือน iPhone สิบเอ็ด Pro และ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับ แต่จะมีเซ็นเซอร์ LiDAR สำหรับหาระยะด้วยการวัดระยะเวลาที่แสงใช้ในการเดินทางไปยังวัตถุและสะท้อนกลับมา เหมือนที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน iPad Pro สองพันยี่สิบ ด้วยครับ จากข้อมูลที่หลุดมานี้เมื่อผมนำไป render ก็จะได้ภาพหน้าตาของกล้องหลังของ iPhone 12 Pro Max ตามรูปทางด้านขวาครับ โดยรูปที่หลุดมานี้ไม่ได้มาจากอดีตพนักงานของศูนย์ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจาก Apple ที่หลายๆเว็บพูดถึงนะครับ แต่ต้นทางมาจาก ไอ จี ของ Concepts iPhone โดยบอกว่าเป็นภาพที่มีอยู่ใน iOS เวอร์ชันสิบสี่ ครับ จากรูปจะเห็นว่าเซ็นเซอร์ LiDAR ถูกวางตำแหน่งที่มุมล่างขวา และย้ายแฟลชไปอยู่ตรงกลางแทนครับ ล่าสุดมีข้อมูลใหม่หลุดออกมาด้วยครับ ว่า iPhone 12 รุ่นใหม่จะมาพร้อมกันถึง สี่ รุ่นเลยครับ รุ่นแรกหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว ใช้ชิป A สิบสี่ มาพร้อม ห้าจี ที่หลายคนรอคอย และมีกล้องหลัง สอง กล้อง ตัวเครื่องอลูมิเนียม รอยเว้าด้านบนก็เล็กลงด้วยครับ รุ่นที่ สอง หน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว ใช้ชิป A สิบสี่ พร้อม ห้าจี กล้องหลัง สอง กล้อง ตัวเครื่องอลูมิเนียม รอยเว้าเล็กลงเช่นกันครับ ต่างจากรุ่นแรกแค่ขนาดของหน้าจอเท่านั้นครับ รุ่นที่ สาม หน้าจอมีขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วเช่นกันครับ ใช้ชิป A สิบสี่ พร้อม ห้าจี แต่มีกล้องหลัง สาม กล้อง พร้อมเซ็นเซอร์ LiDAR เหมือนข้อมูลที่หลุดออกมาครับ โดยตัวเครื่องจะเป็นสแตนเลส และรอยบากด้านบนของหน้าจอก็เล็กลงเช่นกันครับ รุ่นที่ สี่ รุ่นท็อป หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ใช้ชิป A สิบสี่ พร้อม ห้าจี กล้องหลัง สาม กล้อง และมีเซ็นเซอร์ LiDAR โดยตัวเครื่องจะเป็นสแตนเลส และรอยบากด้านบนหน้าจอเล็กลง จุดต่างจากรุ่นที่ สาม คือขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นครับ จากข้อมูลที่หลุดมานี้ จุดที่ดูแปลกๆ ต่างจากที่ผ่านมาคือ ปกติช่วงหลัง Apple จะผลิตเครื่องที่มีหน้าจอขนาด ห้าจุดแปด นิ้ว หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดห้า นิ้วครับ แต่ในข้อมูลที่หลุดออกมาตอนนี้ เครื่องในรุ่นใหม่จะมีหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ นิ้ว หกจุดหนึ่ง นิ้ว และ หกจุดเจ็ด นิ้ว ไม่เหมือนเดิมครับ ซึ่งณเวลานี้ข้อมูลที่หลุดมายังมีไม่มากครับ และเราก็คงจะได้เห็นข้อมูลที่หลุดออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และชัดเจนยิ่งกว่านี้ครับ เพื่อนๆ อยากให้ iPhone 12 มีอะไรบ้างครับ เพิ่มอะไรใหม่ ตัดอะไรออก คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ